หล่อจนต้องตะโกน เก้าจิรายุกับลุคสุดคูลที่ดูมีออร่าทำแฟนๆหัวใจละลาย เรียกว่าใครไม่รู้จักหนุ่มฮอตคนนี้คงไม่ได้แล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มยิ้มหวาน เก้าจิรายุละอองมณี ที่นอกจากความสามารถที่เก่งรอบด้าน ทางการแสดงก็ดี ทางด้านดนตรีก็เด่น แถมในเรื่องความหล่อ เก้าจิรายุก็ไม่เคยแผ่วจ้ะ ยิ่งในชุดสูทสีน้ำตาลสุดคูลที่หนุ่มเก้าสวมใส่กับแว่นตาช่างแมทกันอย่างลงล็อกลงตัว งานนี้พอแฟนๆได้เห็นต่างเข้ามาชื่นชม และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้ของเก้าหล่อแบบตะโกนมากมากทำเอาหลงรักกันไม่ไหวแล้วแบบนี้